Make my day มาก รับหนึ่งใหม่ ขวัญและทุกคนค่ะ วันนี้ทุกชุดที่เราใส่นะคะ ก็ เจ ที ซี เป็นสปอนเซอร์ให้กับหนังสือ
ผมเอง Wedding Creation
น้องแซม แล้วก็น้องบอกว่าอันนี้คือผมธรรมชาติธรรมชาติที่ทำมาสามชั่วโมง
ตื่นมา เอาเหรอ ยืนให้ยืนเท้าเอวแล้วก็เชิดมองไปที่นี่เออกดหน้าลงมากดหน้ามาแล้วก็ยืนเออเนี่ยแล้วก็ทำหน้านิ่งๆไว้โอเคเออ
เบื้องหลังนะเบื้องหลัง เปลี่ยนชุดแต่ไม่มีใครช่วยเราเลยนะ ชุดอันนี้นะคะมันจะหนักแต่ว่าไม่หนักนะคะเลยค่ะร้านอยู่แถวทองหล่อ แล้วก็ส่วนเครื่องประดับนี้นะคะ ก็จะเป็นของ เจ ที ซี ค่ะ สวยใครรักอันไหนชอบอันไหนก็ตามไปดูกันนะคะ แต่ที่สำคัญชอบชุดมากเพราะว่าชุดเบามาก ใส่ชุดแล้วเหมือนไม่ได้ใส่
จองสุดๆนะ
ข้างในก็คือเบามากด้วยเพราะว่าเขาจะเป็นแบบว่าเหมือนวงอะดูสิ
อืมอืม
เดินก็เดินง่ายที่สำคัญเบาเนื้อผ้าดีแบบก็สวย
เดินง่าย ดีนุ่มเออ
ผมก็สวย เพื่อนเพื่อนเพื่อนแซมค่ะ รับงานนะคะ
มาเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวเขาขอเล่นก่อน
มาปะ
สองสาม
ได้ปะคือเราสามารถทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยแล้วเราก็จะไม่เหนื่อย เพราะว่าวันนี้เราโดนหลอกไปแล้วว่าทั้งหมดกี่ชุดเดี๋ยวลองนับดูค่ะ การมีเจ้าบ่าวถือว่ายากแล้ว แต่ว่าการใส่ชุดเจ้าสาวให้สวยและอยู่นานๆถือว่ายากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าบ่าวต้องรักเจ้าสาวให้เยอะๆเพราะเขาทรมานหนักมากเปลี่ยนชุดเรามาดูชุดต่อไป
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down.
วันนี้ทุกชุดที่เราใส่นะคะ ก็ เจ ที ซี เป็นสปอนเซอร์ให้กับหนังสือ
ผมเอง Wedding Creation
อ่ะเดี๋ยวบอกไม่ให้ถ่ายไงแหม
<laughs> วันนี้น้องขวัญมาขายให้กับหนังสือ Wedding Creation นะครับ
อีเล็กใหญ่เลยทีอย่างเงี้ยพูดดีเพราะงามพี่บนะคะก็จะเป็นคนที่ดูแลหนังสือ
ถ่าย ถ่าย
Creation เนี่ยมานานแล้ว
สิบสองปีแล้วครับ
หนังสืออะไรนะคะ
Wedding Creation ครับ
เห็นไหม กลับบ้านไม่ใช่ขวัญกลับแล้วเพื่อนกลับ ตอนนี้เราก็ถ่ายไปทั้งหมดสามชุดแล้วอันนี้เป็นชุดที่สี่เราก็จะมีการเช็คใบหน้าเรา ไม่ใช่การล้างหน้านะคะเพิ่มที่คนเข้าใจว่าเออเต็มแล้วเนี่ยจะบอกว่าไม่เต็มการเต็มคือจะต้องหลังจากนี้ทีละ step ค่ะเราต้องมาดูกันว่าที่นี่ของขวัญเนี่ยคำว่าเต็มเนี่ยจะเป็นยังไง Make my day มาก ส่วนชุดวันนี้นะคะที่ขวัญใส่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นชุดของมิลานะคะ ชุดก็จะเป็นแบบว่าเอวคอเซ็ต เวลาเจ้าสาวทุกคนเวลาจะเป็นแบบว่าแต่งตัวเจ้าสาวอะควรจะเอาคอเซ็ตหรือเอาสเตย์อะ ใส่เอาไว้ก่อนให้ตัวเราชินเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยแล้วก็มาใส่อะเขาจะรู้สึกอึดอัดแล้วว่าชีวิตแต่งงานก็จะไม่มีความสุขดีไม่ดีอาจจะตีกับเจ้าบ่าวก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องตีกับตัวเองก่อน ใส่คอเซ็ตไปก่อนใส่สเตย์ไปก่อนค่ะแล้วพอวันงานเราจะได้สวยๆแล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ย normal เพราะว่าเราชิน
นี้หนึ่งสองสาม
ส่วนชุดวันนี้นะคะแล้วก็ชุดแรกที่วันนี้เราถ่ายนะคะเป็นชุดของร้านวันนั้นนะคะ
อยู่ตรงลาดพร้าวห้าสิบนะครับวันนั้นประตูครับ
นี่นะคะก็เป็นชุดไทยชุดหนึ่งที่ขวัญชอบมากเพราะว่าอะไรไทย
จะชอบอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น
มีปีก
ชอบอะไรที่เยอะ
นิสัยไม่เยอะใส่แล้วก็จะแบบว่ามีความฟุ้งฟิ้งอ่ะแต่ว่าก็จะคงความเป็นไทยเหลืออีกกี่ชุดนะ ชิวๆเหมือนเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ เก้าชุดแล้วเราก็จะโบกมือลาแบบนี้แหละ ตอนนี้นะคะเราก็มาถ่ายชุดไทยชุดสุดท้ายแล้วค่ะ
ร้านร้านทอ
แล้วเราก็จะปิดแล้ว
ใส่ในกระดาษ
อันนี้เราก็จะมานุ่งสด คือถึงแม้ว่าขวัญจะใส่ชุดไทยตั้งแต่เด็กการนุ่งสดมันเป็นอะไรที่แบบว่าใช้สมาธิใช้ความประณีตแล้วก็ต้องใช้ความอ่อนโยนด้วยเพราะว่าผ้าเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดมี detail อย่างเขาก็จะทำให้มันระคายเคืองน้อยที่สุด วันนี้เราทาสีลิปไปประมาณสิบกว่าสีเนาะทาทับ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  งานนี้สอนให้รู้ว่าเราจะฟาดฟันกันตั้งแต่เช้าแต่สุดท้ายเราก็จะจบลงด้วยดีเพราะว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันเรารักกันขวัญรักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็ทำงานปิดจบเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งชุดสุดท้ายของเราเนี่ยก็เป็นชุดไทยร้านอมตะนะคะซึ่งเป็นชุดที่ขวัญใส่บ่อยมากเวลาเราถ่ายหนังสือแต่ว่าจะบอกว่าสวยสมชื่อจริงๆเพราะว่าเขาก็จะมีทั้งนุ่งสำเร็จใช่ไหมคะนุ่งสดแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาจะสวยเพราะว่าผ้าไทยโบราณของเราแท้ๆนั่นเองค่ะยังไงก็เจ้าสาวของเราหรือว่าเจ้าบ่าวอยากให้เจ้าสาวสวยแบบไหนก็สามารถเข้ามาเลือกดูในคลิปอันนี้ของขวัญได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะรวมร้านหลายร้านในชุดเจ้าสาวยังไงก็ขอให้สวยที่สุดในวันสำคัญนะคะแล้วก็ช่วงนี้โควิดรักษาสุขภาพด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่ขวัญอุษาเลิฟเวอร์ค่ะ